มาเข้านี่ได้ปะล่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเข้านี่ได้ไหม
เดี๋ยว
พ่อ
ให้ผมเข้าใช่ไหม
ได้เข้าคันหนึงแล้วขวางคันหนึงอ่ะแล้วแต่
ได้ผมเข้าก็ได้
ไอคนเปิดอยากโชว์ไอคนถ่ายก็อยากถ่ายโอ้สวย นี่ feel นี้คือคนเห็นบ่อยแล้วเนี่ยใน YouTube เนี่ย feel เนี้ย
ใช่ใช่
feel ทองขาว
ขาว แต่ก่อนใช้สีเขียวนะพี่เนาะ
ๆอ่าใช่มันก็สว่าง
เดี๋ยวนี้ใช้ขาว
อันนี้เราเปิดไปแล้วตอนกลางวัน อ๋อวันนี้ก็มามาจะจะไปไปคืนตู้แหลมก็เลยแวะมาพ่อก็คืนตู้ลาดกระบังก็เลยแวะมา
ใช่ ใช่
บวกกับพี่พี่อะไรนะคันเนี้ย
มาช่วยกันทำแอร์
อ๋อติดตั้งแอร์ด้วยอ๋อก็เลยแวะมาเล่นแล้วก็ใช้พื้นที่เนาะ
พี่ตู่พี่ตู่ ใช่
เรารีวิวรีวิวรถพี่นนท์ไปแล้วดูแล้วก็มีทั้ง รอบรถนะครับแล้วก็ด้านในแล้วมีโปรแกรมทำอะไรอีกไหม คิดว่า
โปรแกรมตอนนี้เหรอพี่
ครับผม
ตอนนี้ยังไม่คิดทำอะไรอยากได้กระบองเลยแหละแต่ว่า จะไปทำคันฮีโน่น้อยก่อน
อืมกระบองเลสใช่ไหมต้องมาอีกแล้ว
มามามา
แล้วของพี่นนท์มันยกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วถ้าเป็นกระบองเลสจะทำแบบยกได้ไหม
ก็ตายตัวเลยพี่ก็อย่างที่เหมือนเห็นในคลิปอะที่ว่าลงก็คือแตกเลย
มัน เอ๋ยนั่นนะ ไอของสุภชัยเขาทำยกได้ไง
อ๋อ
อืมแต่มันไม่น่าจะมีขายของพวกนี้นนท์มีร้านทำอยู่แล้วเลสเนาะ
มีมีพี่
ร้านที่ร้านร้านประจำ
ร้านเชียงของเลย
อืมดัด อืมเอาทรงไหนมันก็ดัดสดทั้งแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครทำขายหรอกมันไม่ตรงกันกับเพราะว่าสเกิร์ตอ่ะ
ใช่ ใช่สเกิร์ตสเกิร์ตแต่ละ
อืม
แต่ละคันมันมันมันไม่ค่อยเข้าทรง
แต่ละร้าน อืม แล้วยังไงพูดถึงตอนนี้คือทำคันหนึ่งของพ่ออีกคันหนึ่งแล้วก็มีฮิโน่น้อยเป็นเป็นของในกลุ่มของนนนท์เองเองก็สามคันแล้วเนาะ
ใช่มีที่น้อย ใช่ในบ้านของผมเลยก็มีแค่สามคันนี่แหละ
สามคันแล้วงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พออยู่ได้พี่
ก็ได้วิ่งกันอยู่ทุกเดือน
ทุกเดือนวิ่งเรื่อยๆ ก็ช่วงหน้างานเยอะมันก็จะมีช่วง
แบบ
low ช่วง high ผมวิ่งผลไม้เป็นหลักเนาะ
อืม ของพี่นนท์วิ่งผลไม้เป็นหลัก
ใช่ วิ่งผลไม้เป็นหลักก็จะมีหน้า low หน้า high นี่ก็ถึงใกล้หน้า
อืม
high หน้า high ก็หน้า high ก็เนี่ยเดือนสามเดือนสี่ เดือนห้าเดือนหกไปยันเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วแต่แล้วแต่ฤดูแล้วแต่ฤดูกาลผลไม้ของแต่ละปีด้วยนะครับ
อืม อืมแล้วถ้าเป็นอย่างช่วงงานน้อยอย่างเงี้ยเรามันจะพอค่าใช้จ่ายไหม
ใช่ คือผมวิ่งอยู่เจ้าเนี่ยเขาจะเลี้ยงตู้บกอะช่วงงานน้อยมันก็ยังพอได้เที่ยวนึงหนักไปหนักกลับ
อ๋อ
มันก็เกือบได้ค่างวดแล้วเราก็มาวิ่งงานแหลมเสริมเอาอะไรประมาณเนี้ย
เจ้าเจ้านี้หมายความว่านนท์ก็ร่วมกับเขา
ร่วมกับเขา
เขาเขามีสัญญาไหมเขาแบบจริงจังไหมหรือว่า
ของผมไม่มีของผมไม่เซ็นสัญญา
อ๋อก็คือเขาก็มีรถของเขา
ใช่ครับ เขามีรถของเขา
อืม
ใช่
ก็คือหมายความว่างานน้อยเขาก็ไม่ได้ปล่อยเหมือนเจ้าอื่นนะเห็นเจ้าหลายเจ้าปล่อยนะ
งานน้อยเขาก็เลี้ยงอย่างน้อยเดือนหนึ่งอ่ะมีหนักไปหนักกลับให้แล้วหนึ่งเที่ยว
อ่า อืมเชียงของ
ใช่ครับ
อืม
หนักไปหนักกลับอยู่แล้วติดยังไงก็ติดให้เราหนึ่งเที่ยวอยู่แล้ว
เรา อืมเราก็ต้องไปหาเสริมเอาถ้าเป็นช่วงงานน้อย
ใช่ครับ ใช่
อืมและอย่างที่ดูคลิปบ่อยๆหรือเพื่อนๆเขาดูคลิปบ่อยๆไอ้ที่ว่ามันด่วนๆเนี่ยมันมันมันด่วนจริงไหม
ก็ ถ้าถามว่าผมด่วนจริงไหม เขามีเวลาให้วิ่งพี่
อืมถ้าเราไม่ทันเนี่ยมันจะเกิดเลย
ยัง ถ้าไม่ทันก็ตกเวลาตกเวลาลูกค้าก็จะขายของไม่ได้ก็ประมาณนั้นครับก็ยังเหมือนผลไม้ออกเช้าก็ต้องถึงก่อนตีห้าเพราะตลาดเขาเปิดตลาดคนคนจะซื้อของเช้าใช่ไหมพี่
อืม อืม
เขาก็ต้องมาซื้อของแต่เช้า อ่าถ้าเราเขาเราขายไม่ได้ของก็จะอยู่ในตู้เราหลายวันเราก็ต้องใช้เวลาจอดอยู่นะตรงนั้นหลายวัน
อืม อืม
อย่างดอกไม้ ถ้าเราเกินเวลากำหนดหรือว่ายังออกออกแล้วเรามาถึงเวลาที่เขากำหนดไม่ทัน
อืม
แต่ถามว่าเกินได้มันก็ชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็ก็มีเผื่อให้อยู่
แต่แต่ถ้าเกินแล้วเขาก็ขายของไม่ได้เหมือนกันครับ
อืม หมายความว่าถ้าออกปุ๊บเวลาที่เขาให้ถ้าเราวิ่งตามปกติรีบๆให้เขาไม่โอเอนี่คือยังไงก็ทัน
ใช่ครับ
อืม
ไม่โอเอไม่นอนนอนเอานอนได้
มันก็มีเวลา
นอน นอนก็มีห้านาทีสิบนาทีประมาณนั้น
อืมเอ้ย
แต่ถ้าโอเอจอดเล่นอะไรพวกเนี้ยก็มันก็ยังว่าเนาะงานเราเราก็ยังไม่ใช่มือ
โดยปกติก็วิ่งกฎหมายก็เจ็ดสิบแปดสิบยาว
ใช่เป็น
นอกจากจะ เคสด่วนจริง
ด่วนจริงๆก็เราก็วิ่งด่วน
ๆด่วนนี่คือคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่
ของผมเคยหวดรอบนั้นดอกไม้นะครับน้ำหนักสามสิบแปดตันผมวิ่งอยู่ได้มาเกือบร้อยสาม ใช่มีครั้ง
อันนี้คือมันก็ต้องแบบมาแล้วเนาะถ้าเดิมๆไม่น่าจะวิ่งได้มั้ย
ไม่ได้
อ๋อร้อยสาม
จำแบบ
อันนี้ถ้าเราโดนความลงความเร็วเงี้ยในเคสนั้นเขารับผิดชอบไหม
เอ่อถ้าดอกไม้เขาจ่ายให้
อ๋อเขาบอกไว้เลย
ใช่ครับ
อ๋องั้นก็โอเค
ใช่เขาจ่ายให้แต่เราก็ต้อง save ชีวิตตัวเองนะไม่ใช่ว่าด่วนเป็นด่วนตายอะไรขนาดนั้นถ้าฝนตกหรืออะไรเงี้ยต่อให้ด่วนแค่ไหนนนท์ก็ไม่วิ่งครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
จริงๆผมผมผมห่วงตัวเองเหมือนกัน ลูกสองแล้ว
อืม เออแล้วลองสองเห็นล่าสุดก็มีน้องไอตัวเล็กออกมาอีกแล้ว
ละ ใช่เนาะอโป
ไอคนโตผู้หญิง
คนโตผู้หญิง
ไอไอตัวเล็กอะ
คนเล็กผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อมีสองคนห่างกันกี่ปีเนี่ย
ห่างกัน หกเอ้ยห่างกันสิบสองปี
โอ้ห่างกันเยอะ
ผมกับน้องอะหกปี ลูกผมกับลูกคนแรกกับลูกคนที่สองอะสิบสองปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีครับ
อ่า โอ้ ห่างกันหลายปีนะ
ใช่ก็คนแรกตอน
ตั้งตั้งใจเอาไหมคนเนี้ยทำไมมันห่างกันนานจังตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจแต่คนแรกอะยอมรับว่าเราวัยรุ่นเขาก็วัยรุ่นเรามีเราก็
อืม
ตอนแรกมีเขาก็ยังรับผิดชอบไม่ได้เลยนะ
อืมยังไม่ได้พร้อมเป็นพ่อสักเต็มที่สักเท่าไหร่อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ มันมีโอกาสพลาดกันได้วัยรุ่นเอาจริง
อ่าแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาตรงนั้นแล้ว
ใช่ผ่านมาแล้ว
เออตอนนี้นนท์อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเก้าพี่เดินทางเข้าสามสิบแล้ว
ยี่สิบเก้ายังไม่สามสิบเลย อ๋อเข้าสามสิบแล้วมีสามคันแล้วอันนี้โครงการอย่างวิ่งงานมีเพิ่มพ่อมาแล้วนอนไอฮีโน่น้อยมาแล้วมีโครงการเพิ่มอีกไหมคิดว่า
ณตอนนี้ไม่คิดเอาเพิ่มแล้วพี่
รอก่อนใช่ไหม
ขอให้ที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ หมดงวด
อ๋อ
แล้วให้ลุมลุมให้คันของพ่อเนี่ยหมดงวด
มันจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
ใช่ผมพอแล้วฮีโน่น้อยอะผมได้มาเพราะมันโอกาสจริงๆอันนี้ผมยอมรับในตัวเอง
อืม
โอกาสจริงๆครับที่ได้มา
โอกาสโอกาสยังไงพอบอกได้ไหมนิดสักนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ตามตอนนั้นแต่รู้ว่าออก
ได้ผม ใช่ผมผมกล้าพูดอ่า คือฮีโน่เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเอา
ครับ
อันนี้อันนี้ยอมรับในตัวเองเลยนะพี่
อ่า
ฮีโน่ผมไม่ได้ตั้งใจเอา เขาประกาศมาล้านสองผมก็ไม่เอาผมยกให้เพื่อนเอา
อ่า ปีไหน
เอ่อฮีโน่ในหัวปีห้าสาม
ห้าสาม
หางปี ห่างปีห้าแปดหรือยังไงเนี่ยพี่
อ่า ห้าแปดห้าสามก็
เอ้ยห่างปีห้าหกห้าแปด
แก่กว่าแก่กว่าสามหกนิดนึง
ใช่ ก็เขาขายล้านสองล้านล้านหนึ่งจนล้านถ้วนผมก็ยุให้เพื่อนเอาจนมาล้านหนึ่งหัวหางเครื่องปั่นไฟผมก็ยุให้เพื่อนเอาแต่เพื่อนก็ยังไม่พร้อม
อืม
ผมก็เลยลองยื่นเรื่องพอยื่นเรื่องไปผมก็วันที่ว่าผมเอาบัตรประชาชนไปยื่นเรื่องนะพี่
อืม
ผมก็บอกเขาว่าถ้าให้ผมควักเงินในกระเป๋าผมไม่เอา
อ่า นี่คือคุยกับไฟแนนซ์นะนะ
ถ้ามีเงินเหลือ ใช่ถ้ามีเงินเหลือผมเอา
อืม
ก็เบ็ดเสร็จทำมาแล้วเงินเหลือมาแสนสี่เจ็ดก็
นี่ไง
เหลือมาแล้วก็มาซ่อมรถซ่อมอะไร
ก็เนี่ย <laughs> ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยที่นี่ออกพยายามออกศูนย์บาท
ใช่ ใช่
เอออยู่จุดนี้จะเข้าใจเออโหไม่อยากจะควักเลยเอาจริงๆ
ไม่อยากลงทุนใช่ครับ
อืมเอาเงินมันต้องใช้อย่างอื่นเยอะแยะมากมาย
แต่เขามาแล้วใช่พี่แต่เขามาแล้วผมก็ก็รับผิดชอบเอ้ยก็ไล่เก็บเขาให้มันสมบูรณ์ที่สุดอ่ะ
อืม สวยแล้วล่าสุดก็เห็นสวยแล้วนิ่งนะ
นิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
นิ่งไหม อ๋อเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่นิ่งแล้วเริ่มไม่มีอะไรแล้ว
มันตัวนั้นจำได้ว่าเคยถามเรื่องหมวกหมวกที่ใส่ใช่ของมันไหมนะ
หมวกตัวตรงรุ่นเลยพี่เป็นปีกใหญ่
ตรงอ๋อแต่แต่ตอนมาไม่มี
มีมีมี
อ๋อมีแต่ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนี้เลย
อ๋อก็คือใส่หมวกเดิมมันอยู่เหรอ
ใช่ครับตอนแรก
อ๋อตอนนั้นที่หาว่าจะหาอะไรหมวกปีกเล็กเหรอ
อ่าหมวกปีกเล็กเป็นหมวกของมิเตอร์แต่ทีนี้
อ๋อ ยังยังยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ใส่ละพอใส่หมวกแก๊ปใช่ไหมพี่บอลบอกเข้าทรง
เขาทรงละ
สวยแล้วไม่เอาแล้วใช่แล้วมันคลาสสิกดี
สวยละ
มองแล้วมันคลาสสิกก็เลยไม่เอาเลย
อืม อ่าโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ตั้งปีเกือบสองปีนะกว่าจะมาเจออีกครั้งหนึ่งแล้วก็รีวิวรถให้ เอฟ ซี ดูนิดๆหน่อยๆ
พูดแต่เราก็มากันไกลเหมือนกันนะพี่
นะครับ มาไกล เออ
ผมก็งงตัวเองเหมือนกันครับ
มันเหมือนว่าขี่ลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ประมาณนั้นน่ะที่สุภาษิตเขาว่านะ
อืมจริงๆแต่ว่าถ้าล้มก็ไม่ไม่เสียใจเพราะได้ลงมือทำแล้ว
อืม อ่าเราได้รู้แล้วแต่ถ้าบอกกับคนรุ่นใหม่หรือเฒ่าแก่น้อยที่โอ้โหถ้าไม่เก่งจริงที่อย่ามานะมันยากมากนะได้พูดตรง
จริงๆ ใช่ครับ มัน ผมไอเราห้ามกันอะเราห้ามกันไม่ได้หรอก
ๆอืม
จริงๆผม
ถ้ามาแล้วต้องเอาให้สุด
เอาให้สุดครับใช่
เพราะว่าที่ที่กล้าพูดอย่างเงี้ยคือหลายคนเลยทักมาแล้วเขาก็ไปเอาจริงแล้วเอาจริงก็ทักมาขายรถบ้าง
ใช่ ผม
<laughs> ไม่ไหวบ้างหลายคนเลยโอ้เราก็โอ้โห
ผมอยากผมอยากจะบอกว่านะทุกวันเนี้ย
อืม
ถ้างวดเจ็ดแปดหมื่นถ้าไม่มีค่าถ้าไม่มีงานเป็นของตัวเองอยู่ยากมากครับ
ตึงมาก
อย่าให้เกินสี่หมื่นดีที่สุดครับพยายามควักเงินมาดาวให้มันได้เยอะ
อ่า งวด งวดสี่หมื่นเนี่ยพูดกันตรงๆว่าวิ่งกันก็ตาลีตาเหลือกเหมือนกันนะอ่าแบบอ่า
ๆใช่ถ้าขับ อ่าอ่าขับ
แบบตาลีตาเหลือกเลยนะ
ใช่ใช่
อ่ามันถึงจะอยู่ได้แล้วก็ไปได้
ใช่
ถ้าหกเจ็ดหมื่นไม่รู้สำหรับคนอื่นไม่รู้นะแต่อย่างเห็นบริษัทใหญ่ๆที่เขามีนี่เข้าใจว่าเขามีไอ้คันเก่าที่มันหมดงวดหรือเปล่าอย่างนั้น
ใช่ อันจริงๆอ่าพูดในมุมมองว่าสี่หมื่นนี่มุมมองก็ขับเองนะ
อืม
ถ้ามุมมองว่าจ้างคนขับแล้วงวดสี่หมื่น
ก็ตึงอยู่
ตึงครับ
ก็เหมือนพวกนั้นน่ะ <laughs> ตึงตึงอยู่เออ
ใช่ แต่ถ้าอย่างที่เราไปฟังเขาอะอย่างผมผมก็มาถึงบางอ้อเลยอันนี้บางอ้อก็ถือว่าเข้าใจ
อืม อ่า
ตอนผมถามเขาแรกๆพี่งวดเท่าไหร่ บอกแปดหมื่นบางคนเก้าหมื่นบางคนเจ็ดหมื่น
อืม
เราลองย้อนกลับไปดูในครอบครัวเขา
อ่า
เขามีรถเลี้ยงอยู่แล้วสองคันบางคนสามคันบางคนคันหนึ่งใช่
อืมมันก็ไปได้อ่า
เราต้องมองให้เขาเห็นไม่ใช่ว่าเขามีงวดขนาดนี้เขาอยู่ได้เราต้องมองหลังบ้านเขาด้วย
อืม ของนนท์เฉลี่ยเป็นคันนี้ก็สี่หมื่นใช่ไหม
อ่าสี่หมื่น
กลมๆก็พอละ
สี่หมื่นสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นของพ่อก็
ของพ่อนั้น หกหมื่นหน่อยๆเอาเรื่อง
ของพ่อนี่เอาเรื่องอยู่นะ ไอฮีโน่ฮีโน่น้อยล่ะ
ฮีโน่น้อยฮีโน่น้อยงวดสามหมื่นห้าเงินเดือนห้าพันก็
เพราะว่าจัด
สี่หมื่น
จัดจัดเกินมานิดนึงด้วยนะใช้ใช้คำว่าจัดเกินเอาเงินเอาเงินมาเก็บอืม
ใช่ ใช่ใช่ ฮีโน่สี่หมื่นอันนี้ สี่หมื่นสี่หมื่นแปดของพ่อ
อืมโหของพ่อเอาเรื่องเลยนะ
ใช่ก็ถึงพยายามตอนตอนเนี้ยปีเนี้ย ผมจะปิดงวดหางคันนี้แล้วก็ไปดึงหางพ่อมาผ่อนเอง
อืม ใช่ถ้าถ้าใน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 กลุ่มที่เราทำกันอยู่เนี่ยถ้าอันไหนมันหมดงวดไปสักอย่างสองอย่างเนี่ยมันจะดูโล่งมากเลย
ใช่
อืมมันตึงอยู่แค่เนี้ยตึงอยู่แค่งวด
ใช่เพราะว่าของพ่อเนี่ยของพ่อเขาจะขับเองดูแลเองบริหารเองทุกอย่างนะ
อืม อืม
ชื่อผมก็จริงนะครับแต่ผมมันจะดูบริหารเองแค่สองคัน
อ๋อ
อ่า ของพ่อจะบริหารของแกเองของของเขาเองจริงๆเขาลงทุนเองแค่ชื่อผมเดินเรื่องเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าใครเข้าใจว่ารถคันแรก กับรถคันที่สองและคันที่สาม
อ่า อ่า
ถ้าคนมาอยู่จุดนี้เขาจะเข้าใจคือคันแรกจะออกยากมากและใช้เงินเยอะมาก
ใช่ขั้นแรก
ใช่ แต่ถ้าเรามีรถคันแรกเราไปออกคันที่สองคันที่สามมันจะใช้เงินน้อยเพราะเราอาศัยว่าใช้เครดิต
มันจะง่ายใช่ อ่าอันนี้ถูกต้องถูกต้อง
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็อย่างอย่างที่บอกอีกรอบนึงแหละอย่างเมื่อกี้อะที่ที่นี่บอกว่ามีคนติดตามแล้วแบบเราถ่ายอย่างเงี้ยเขาเห็นเขาดูเนี่ยอันนี้คือส่วนตัวนะมีทักมา
อ่า
เขาไปขอไปซื้อไปดาวบางคนเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยมันจะปล่อยเครดิตยาก
อ่า
พอผ่านเสร็จมันบังคับแค่สี่ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดมีตัวสามหกปีใกล้ๆของเราเนี่ยมันส่งหกหมื่นหัวหางอะ แล้วมันก็ทักมาพี่ไม่ไม่น่าจะไหวแล้วงานอย่างนี้อย่างนี้น่ะเห็นไหมอันนี้
ใช่ งานประจำออกรถมาวิ่งงานประจำ ผมอธิบายกลับไปเลยนะตอนนั้นที่เขาโทรมาเลยนะครับคำว่าออกรถมาวิ่งงานประจำผมเข้าใจอยู่คำว่างานประจำ
อืม
รถผ่อนกี่ปีห้าปีถึงหกปี
อืม
สี่ปีห้าปีหกปีงานประจำคุณจะอยู่กับคุณสี่ปีถึงห้าปีถึงหกปีไหม
อืม
จริงไหมพี่อันนี้ผมพูดจริงไหมอ่ะอันนี้เราก็พูดกันตรงๆแหละ
ใช่ แล้วก็ไองานประจำ ไม่ค่อยมั่นใจว่ารายได้มันจะพอไหมนะอีกเรื่องหนึ่งอีกนะเนี่ยอืมงานจะเยอะไหม
ใช่ เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากให้เสียเสียได้ตังค์นะลง
ของของนี่นะเคยคันแรกคันสองอ่าลูกค้าดันช่วยนะคันคันที่สองที่วิ่งขนส่งอะนะ
อ่า
พอมาคันสามคันสี่ก็หวังในงานที่เคยวิ่งแรกๆเคยเคยเคยแบบอกหักคนเดียวในในเรื่องงานนะ
อืม
คืออยู่ๆเขาไปใช้เจ้าอื่น
จริง
โอ้โหเคว้งคว้างเลยตอนนั้นนะ
เพราะยังไงเขาลูกค้ามีโอกาสที่เลือกใช้อยู่แล้ว
เพ้อเลยอะ อืม
เราจะไปบังคับให้เขาใช้เรามันก็ไม่ได้
ใช่เขาไปใช้เจ้าอื่นคือวันนั้นน่ะเราก็พลาดนั่นแหละเรารับตู้ช้าอะไรช้าเราจะมานั่งอธิบายเขาไม่ฟังเลยนะเขาใช้เจ้าอื่นโอ้โหแบบ
ใช่ ทุกคนน่ะมีโอกาสพลาดหมดทุกคนพี่ผมก็ยังเคยทำพลาดจริง
ใช่ เคว้งคว้างแบบเกือบจะไปต่อไม่ได้นะมีอยู่มีอยู่ครั้งหนึ่งงานที่วิ่งประจำเลยที่ถ้าใครดูคลิปที่ปทุมจน
ๆอ่า
ลุกขึ้นมาเอาใหม่เว้ยเอาหาเพิ่มดิ
ใช่เพราะว่า
ตรงนี้ไม่ได้ก็หาเพิ่ม
เพราะว่าอย่างเรื่องเวลารถบรรทุกอะมันทำงานแข่งกับเวลามันไม่ใช่ทำงานในเวลาเข้าแปดโมงเลิกห้าโมง
อืม ใช่
มันทำงานแข่งกับเวลาบางทีเรางานตัวนี้ยังไม่จบเลย
อ่า
เราคิดไว้ว่าเรากลับมาคืนตู้จบแต่ที่ไหนได้อุบิเหตุ
อ่าไม่จบ อ่า
รถติดหน้าท่า
อ่า
อ่าเราคืนตู้ไม่ทัน
ยางตรงยางแตกระเบิด
อ่าใช่ยางแตกยางระเบิดนี่คืออุบิเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่
นั่นแหละก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ใช้จักรยานในการรับชมนะครับวิเคราะห์ในการรับชมกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็
ใช่
พี่นนท์แวะมา แล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวอ่ะก็ดีใจครับปีกว่าเกือบสองปีนะครับแวะมา
ดีใจ ได้แต่โทรหากัน
ครับผมคุยกันตลอด
ใช่ใช่ได้แต่โทรหากัน
ครับ แล้วก็ อ่าฝากสุดท้ายฝากอะไรให้สำหรับวัยรุ่นที่อยากเป็นเถ้าแก่น้อยแต่เขาก็เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฝากแล้วฝากคนที่ดูเราแล้วเขาอยากเป็นนะมีเยอะนะอ่ะ
พูดได้คำเดียวเลยพี่
อืม
สู้สู้
สู้ๆนะมาลุยแล้ว ถ้าอยากได้ก็คือต้องเอาเอาแล้วก็ต้องสู้
ลุยแล้วอ่ะใช่ สู้สู้ใช่
มันมีอยู่อย่างหนึ่งอย่างน้อยคือสุดท้ายรถคุณ
ใช่
ถ้าไปรอดแล้วจบนะ สุดท้ายคุณได้รถอ่ะอ่า
คือณณเวลาห้าปีที่ผ่อนอยู่อ่ะ
อืม
เราไม่มีเราขอแค่มีเลี้ยงครอบครัวมีเงินกินมีเงินใช้พอ
อ่า
จะมีเงินเดือนนึงคุณต้องเหลือเดือนละสองหมื่นเหมือนขับรถรับจ้างหรือขับอะไรเงี้ย อันนี้เราไม่ได้ดูว่าเงี้ย อย่างเราขับรถรับจ้าง
มันเหลือน้อยกว่าจริงนะ
อ่า
ส่วนตัวนี่คือเหลือน้อยกว่าตอนที่เป็นลูกจ้างเขาจริงๆนะ
ใช่อย่างสมมุติเราขับรถเถ้าแก่แล้วเหลือสองหมื่นสามหมื่นแต่พอมาขับรถตัวเองไอ้เงินสองหมื่นสามหมื่นเราไม่ต้องพูดถึงเลย
อ่า โอ้โห
มันค่างวดกินหมดครับ
ใช่ บางเดือนอยากจะได้มาเหลือ โอ้ยยางไปแล้วน้ำมันเครื่องมาแล้ว
ใช่ บางทีส่งงวดรถแล้วเหลือเงินอยู่ร้อยกว่าบาท
อืมนั่นแหละ
จริงๆ อันนี้พูดตรงๆใช่
อ่ะ เดียวกันนะ คล้ายกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็ให้ความรู้สำหรับคนที่อยากมีรถกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ๋อเสร็จไฟเลี้ยวเหรอ ออกขาวหมดเลย
ไม่ครับ มันจะซ้ายขวาพี่
อืมเอาแล้วไอ้นี่นึกว่าไฟหรี่ตกลงมันหรี่ด้วยเลี้ยวด้วยเหรอ
ไม่ผมทำไอ้นี่ ผมทำต่อสายไฟไอ้นี่เลย ผมต่อไฟไฟดีออนเลย เราเพราะว่าไฟดีออนทั้งคันที่สีขาวเนี่ยพี่
อืม
ผมเอาไฟจากแบตแยกฟิวส์ตัวนี้
อ๋อ
ขึ้นรีเลย์ห้าขาเข้ากล่องควบคุมแล้วก็ลงมาอีกทีนะ ไม่ไม่ได้ใช้กับไฟเลย
อืม กลางวันกลางวันเปิดไฟเลี้ยวก็ติดตัวนี้ปะ
ไม่ติดพี่ก็เนี่ยผมผมดับไฟหรี่ทั้งคัน
อ๋อ
เพราะว่าผมแยกเอาไฟแบตโดยตรงเลย
อืม อ๋อแยกเป็นไฟแบตเลี้ยวต่างหาก
ใช่ เราสามารถปิดเปิดได้เลย
อืมแล้วแล้วเหมือนมีดีเลย์ปรับด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเหมือนดีเลย์แต่เลยนะ
อันนี้ไฟยายน้อยนะ ขอขายโฆษณาหน่อย
ไฟใหญ่น้อยคือ
ไฟยายน้อย สปอนเซอร์หลักเลยครับ
อ๋อ
ให้ทั้งคันเลย ล่าสุดหยุดหน้าเต็มรถอีกเลยเนี่ย ยังไม่ได้ติดตั้งเลยครับ
ไฟใหญ่น้อย
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย